สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือ สถานที่ แปลง ดาวเรือง ของกลุ่มดาวเรืองแปลงใหญ่บ้านโคกตะแบง ตำบลหนองใหญ่ อำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับตรงนี้จะทำเป็นแปลงสาธิต ซึ่งก็กำลังรองบประมาณ จากหน่วยงานราชการที่จะสนับสนุนมา ให้กับทางกลุ่มนะครับได้ดำเนินการ ทำแปลงสาธิต ตรงนี้นะครับ นี่คือบริบท เข้า เดี๋ยวให้ชม อยู่ติดถนนนะครับ ถนนราดยาง ภายในหมู่บ้าน เนี่ย ตรงนี้ก็ เป็นทั้งที่ประชุม กลุ่ม แล้วก็เป็นทั้งที่มาเอา ดาวเรือง มารวมกันนะครับ จะนั่งกรอก ถุงตรงนี้ จุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ที่พักผ่อนที่นั่งเล่นนะ เราก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆ ตามงบประมาณที่มี เดี๋ยวนะ จะ ให้ชมคร่าวๆก่อน พอได้เห็น บริบท ใน พื้นที่สถานที่ที่ตั้ง ของกลุ่มเรานะครับ ที่ทำการกลุ่ม ตอนนี้มีสมาชิก 35 รายนะครับ ก็กำลังรองงบประมาณที่จะมาช่วยเรื่อง แหล่งน้ำระบบน้ำนะครับ ช่วยเรื่องระบบโรงเรือน แล้วก็ทุน หมุนเวียนภายในกลุ่ม เพื่อจะให้กลุ่มได้ดำเนินการ ให้เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในการที่จะปลูกดาวเรืองส่งป้อนตลาดทั้งตลาดปากคลองตลาดแล้วก็ตลาดต่างจังหวัดอย่างอุดรขอนแก่น ไปทางลาวนะครับ ให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ เนี่ยสองตัวนี้คือรปภ.ประจำ <laughs> พื้นที่เรา ตรงนี้ก็จะเป็นที่มานั่งกรอกอีกจุดหนึ่งเป็นบ้านทั้งเป็นที่พักหลับนอนด้วยนี่น้ำถังน้ำแข็ง ด้วยงบประมาณไม่มีก็หยิบยืมกันมานะได้มาเก็บ ดาวเรืองเพื่อ รอ ดอกจากสมาชิกมาเพื่อ ส่ง กับแม่ค้า นะครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ